ค่ะ เดี๋ยวแต่งสวยกันก่อนนะคะทางนี้ เดี๋ยวไปเด้อค่ะ
มันตก คันบ่ขัด รำไปรำมา มันตก
เดี๋ยวหุ่นดี จะบ่อ้วนคือข่อย เสร็จแล้วจ้า ผสมผมได้มากิน สวัสดีค่ะ มาเมื่อไหร่พี่ เหรอ พี่ติ๋ว พี่ติ๋ว คุณพี่ติ๋วคนสวย เฮ็ดทรงผมอีกจักหน่อยนึง เพราะว่าเดี๋ยวไปหากิน มันสิย่อยยามเขาเต็ม ติ๋วลพบุรีได้มากิน แล้วมาหาลุงพลแต่แรกๆ เนาะ
แม่น มานอนอยู่
เอ๊ะ แรกๆ แต่ยายลองหมด พวกเจ้าบ่ อุ้ย ถ้าได้ดอกไม้ใส่น้ำเลย อีหล่าเฝ้าบ้านเด้อลูกเด้อ อีพ่อเด้อ อีป้าเต่าเอ้ย เฝ้าบ้านเด้อ อีแม่ไปกันเด้อ อย่ายากเด้อ อย่าเฮียนผู้เดียวเด้อ อีพ่อเฒ่าเด้อ แม่เปิดพัดลมให้แล้ว ว้าย ลูกข่อยสิเฝ้าบ้านอยู่ผู้เดียวเด้อบาดนี้ อีแม่มาเด้อหล่าเด้อ โอ้ย อีแม่มาเด้อลูกเด้อ อีแม่ไง อีแม่ไงเอ้ย อีป้าไนเอ้ย อีป้าไนเอ้ย เดี๋ยวอีแม่มาเด้อครับ อีแม่มาเด้อครับ
รอบแรกก็จะมี ไม่ รอบแรกนี่ รอบแรกนี่คือจะมียืนพื้นเลยก็คือมีลุง แล้วก็มีแม่ออฟ แม่พี แล้วก็มีนี่แหละ มีอาจารย์น้ำมนต์ มีย่าชี หนูนา ป้าหวัง เพื่อนบุญชู สาวปาน แอน แนน เปรี้ยวนะครับ อันนี้รอบแรกก็ได้อยู่ ถ้าน้องน้ำมนต์มาแล้วก็เข้าเลย ได้ มา รอบแรก รอบแรก รอบแรกขึ้นเวทีนะครับ มีแปดท่านเนาะ แปดท่านนะครับ แปดท่าน
อ้าว อ่านชื่อเลย
ไม่ น้ำมนต์ยังไม่ออกมา มันก็รำไม่ได้
รอบแรกมีแปดท่านนะครับ
หรือเอา
รอบแรก
เปลี่ยนเลยก็ได้ เอามา ใครพร้อม
หนูอยู่รอบไหนพี่
เพลงยังไม่มาเลยลุงจิม
ฮะ
เพลงยังไม่มีเลย
นี่ไง
พี่จิมหนูอยู่รอบไหน
รอบไหนก็ได้ เอามา ใครพร้อมเข้าเลย
ค่ะ
เอาโลด สามรอบนี่ได้หมด
ค่ะ
แม่นบ่ ว่า
เอาลำฟรีก็ได้เนี่ย ถ้ามันบ่แม่นหนูมาลำฟรีก็ได้
ลำฟรีบ่ได้ เขาบ่ให้ลำฟรีเลย
บ่
เจ้าท่านย่าชีบ่ เจ้าท่าย่าชีบ่
แม่
ย่าชีบอกว่าเขาไม่รำเขาเหนื่อย
ไม่ ย่าชีก็มีรอบของแกอยู่
แม่แทนก็ได้
ย่าชีก็มี
ป้าจำลองเว้าได้
ฮะ
แกแต่งตัวมารำอยู่ รำรอบของแก
เนี่ย
เรารำของแก
เราให้รำให้ก็รำเด้อ ไม่ได้
แปดคนก่อนเข้ามาเลย แปดคน
เข้ามาแปดคน
แม่ แม่ แม่เข้ามา
แปดคน แปดคน อ้าว แปดคน
แต่พูดไอ้พ่อคอยในทางนั้นน่ะ
พ่อคุม พ่อ
คุมช่องเลยนี่
ดูให้เด้ออีลุง เฮ้ย เบิ่งกล้องเขาในเด้อละ
เดี๋ยวเด้อ แปดคนก่อนเด้อ
สอง สี่ เฮาบอก เฮามารอบแรก เฮามา
ไปยืนอยู่หม่องใด เสียกล้องใส่นี่
ไผสิบอกข่อยอยู่ข้างหลังข่อยนะ
เขาสิให้เข้าอยู่บ่ล่ะ
เข้ามาแม่ แม่ ปานไปไหนล่ะ
เออ
เอา บอกขึ้นลง
ไอ้ปานว่าให้เข้าน่ะ ก็ต้องถามเจ้าก่อน
แม่
เอารถสั่งละ
แม่เข้าก็เข้า ถ้าแม่ย่าชีไม่มา มันสั่งมาอย่างนั้นบอก อ๋อ งั้นแม่รอก่อนก็ได้ เพราะว่ามันมีผมให้พ่อฟื้นรำอยู่
ของพี่จิมมี่ เขาอยากรำก็อยากให้เขารำ
ไม่ใช่ ของผมมันจะมีสามรอบ
ใครพร้อมเอาเข้าโลดนะ เรามันยังมีหลาย
ฮะ มาแม่
ก็สวัสดีครับ ก็นะครับ ก็ฝากนะครับ ฝาก
ไปไป
เด้อนะครับ
แปดคนนะ เดี๋ยวนะ
ห้านะครับ ผู้ติดตามนะครับ ช่วยกดติดตาม
ตัวมาใส่
ลงให้ 1,000
เรารำต่อ
เออ ขออยู่กับแม่ทิน
เดี๋ยว
ช่องมานานแล้วนะครับ
แปดแล้วแม่ แปดแล้ว แปดแล้วแม่ แปดแล้ว เดี๋ยวรอบสองจะมาใหม่ แม่ ผมมีอยู่
แม่ทินอยู่ใกล้ข่อยเด้อ
ตั้งแต่วันที่ 9 มาถึงวันที่
เออ ป้าหวังไปโน่น
ตั้งแต่วันที่ 9
ปานจะได้บอก
นะครับ ถึงวันที่ 9
นี่ลูกของหนูนาเลย หนูนา
ครับ
พ่อ ผมยังไม่ได้บันทึกกล้องผมเลยนะพ่อ
ชัด
ลุงเห็นฮอดแต่แล้วลุง
ตัวข้างนี่ ข้างขวานี่
ข้างนี้เด้อ แม่โจ้ เออ ตัวข้างนี่แหละ
พ่อ เครื่องนี่ ยังไม่ได้บันทึกนี่ คลิปน่ะ บันทึกเป็นบ่ล่ะ
กดตัวใดสีดำหรือสีแดง
สีแดง
กดแล้วมันสิขึ้นเลขแล้วบ่
เออ
หนึ่ง สอง สาม จึ๊ก
ซ้ำกัน
ไลฟ์สดบ่เป็นหยังดอก มีแม่นทำคลิป ตั้งหม่องใดก็ได้
เอา คือบ่เห็นเลขหยังจักเลขบัด กดแล้วเมื่อกี้ คือบ่เห็นเลขลุดๆ ลัดๆ
ลุกบ่ได้เลย ให้นั่ง
อิมินา สักกาเรนะ ชัยยะ ชัยยะ ปาริจิต นาคราช มหาราชัง ปสิทธิเม เวลาลง เวลาลงกดตัวแดงนี่นะ ชัยยะ ปาริจิต นาคราช มหาราชัง ปสิทธิเม นะมะนาโค ริยะเมตไตโย โพธิสัตโต นะโมพุทธายะ
ครับ ตอนนี้ก็กำลังสวดนะครับ กำลังสวด
ชัยยะ ปาริจิต นาคราช มหาราชัง ปสิทธิเม นะมะนาโค ริยะเมตไตโย โพธิสัตโต นะโมพุทธายะ
ครับ ขณะนี้ก็
พ่อบันทึกแล้ววะ
900 มันคือบ่เห็นเลขอันเล็ดๆๆ ขึ้น
โอ้ย นายเด้ ยูทูบเบอร์อันนี้ก็ได้
รอบแรกนะครับ รอบแรกรำ
โอ้ ขึ้นแล้ว ขึ้นแล้ว เห็นแล้ว
รอบแรกรำ 250,000 ซับนะครับ ของลุงจิมมี่นะครับ รวมกับรอบที่สองนะครับ เป็นของคุณหทัยชนกนะครับ เป็นการแก้บนนะครับ เรื่องที่ได้รถแล้วก็
ตามครับ
ลูกได้แต่งงานนะครับ สาธุ สาธุ
สาธุ สาธุค่ะ
เต้นสองรอบบ่
ฮะ
ทำสองรอบบ่
ก็ได้ตังค์ ถ้าบันทึกกันนะพ่อ ถ้าพ่อว่าไม่บันทึกเนี่ย ค่าแรงพ่อไม่ได้เลย เปิดเพลงไงพ่อ
มันมาเจียนี่
เห็นผมไหมพ่อ
ด้วยแรงศรัทธาลูกจึงได้มาไหว้วอนขอปู่ องค์ปาริจิตนาคราชอุ้มชู ให้เกื้อหนุนนำส่งบุญพลา ประทับอยู่กกอก ลูกหลานปู่ท่านจงเมตตา ปกป้องคุ้มครองเถิดนา ด้วยเทพเทวา ห มาบันดล ท่านเอ๋ย มือประนมเนาะละแม่นยอไหว้ บูชาเนาะเจ้าองค์ปู่ปาริจิตเนาะละแม่นทรงอยู่ ไทบ้านนั่นละแม่นอยู่เย็น สู่คนละสู่คนเฮาเอ๋ย สู่คนละสู่คนเฮาเอ๋ย ท่านเอ๋ย ผู้ที่มาเนาะละแม่นกราบก้ม ขอพรเนาะเจ้าองค์ปู่ ขอสิ่งใดเนาะให้เพิ่นฮับฮู้ สมดามนั่นละแม่นดังใจ สมพรละสมพรเฮาขอ สมพรละสมพรเฮาเด้อ กราบไหว้องค์ปู่ปาริจิต ให้บุญหนุนนำ ลูกหลานสายศีลสายธรรม ขอให้ร่ำรวยดังใจประสงค์ รวยศีลรวยธรรม รวยน้ำใจให้มีสุขล้น หมดยากทุกความกังวล ขจัดปัดพ้นไร้โรคโรคา เจ้าเอ๋ย กกกอกเฮาเนาะละแม่นถิ่นนี้ กกตูมดงหลวงนั่นทาน มุกดาหารเนาะละแม่นเมืองนี้ มีแท้ตั้งแต่สิ่งดี เมืองไทยละเมืองไทยเฮาเอ๋ย เมืองไทยละเมืองไทยเฮาเอ๋ย เจ้าเอ๋ย รัตนาเนาะผู้ลำลอง แต่งกลอนเนาะเจ้าไหว้ปู่ ขอกุศลเนาะละแม่นซอยอยู่ สู้ขึ้นนั่นละแม่นโด่งดัง หมอลำสายธรรมปู่เอ๋ย หมอลำสายธรรมปู่เอ๋ย ปู่เอ๋ยละปู่เอ๋ย ปู่เอ๋ย ท่านเอ๋ย อ้อสิลำเนาะละแม่นลงไว้ สมใจเด้อเจ้าทุกท่าน มีความสุขเนาะละแม่นทุกท่าน เงินล้าน แม่นล้นเป่ง รวยศีลรวยธรรมนำเด้อ รวยศีลรวยธรรมนำเด้อ นำเด้อละนำเด้อนำเด้อ
ก็ชุดที่สองมีใคร
ขอบคุณนะคะ
ด่วน
แม่ใหญ่ สวัสดี
เอาแอดมินเข้าไปใส่เบิร์ดล่ะ ทุกบ่มาเลย
หนูนา สวัสดีจ้า
สวัสดีค่ะพี่จันหอม
ทุกคนด้วยจ้า
ค่ะ
ต่อไปนะครับ ยายจำลองไปแล้ว
ต่อไป
ลองไปแล้ว
ชุดที่สองนะ
น้ำมนต์มา น้ำมนต์พ่อฟื้น
ขอบคุณนะคะที่รับชมด้วยกันค่ะนะคะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe กดกระดิ่งให้ช่องหนูนาพาไปดูและช่องกกอกสเตชันด้วยนะคะ ว้าว นู่น นมเปรี้ยวอยู่ตรงโน้นนะคะ เดี๋ยวหนูนาขอลงไลฟ์ชุดนี้นะคะ แล้วก็ขึ้นใหม่นะคะ ขึ้นถ่ายคลิปนะคะ ขอเป็นถ่ายคลิป นมเปรี้ยว มาอยู่กับนมเปรี้ยวก่อนลูก นมเปรี้ยว นมเปรี้ยวครับ เฝ้าบ้านนะลูกนะ เฝ้าบ้านนะครับ ขออนุญาตลงนะคะ ไปอีกช่องหนึ่งนะคะ ขอบคุณค่ะทุกท่านนะคะ ที่เข้ามารับชมด้วยกันค่ะนะคะ ไปอีกช่องหนึ่งนะคะ หนูนาขึ้นคู่อยู่นะคะ คุณโสพล ลิ้มโจ้ฮวด คุณแม่พัดนะคะ ขอบคุณค่ะนะคะ คุณท่านแปรนะคะ ขออภัยนะคะ ขอบคุณทุกท่านที่กดไลค์ให้นะคะ ลงละเด้อ ก็จะไปถ่ายคลิปจ้า ช่องกกอกก็เช่นเดียวกันนะคะ ย้ายไปอีกเครื่องนึงนะคะ หนูนาขออนุญาตถ่ายคลิปนะคะ ขอบคุณค่ะ คุณนางใจ แอนนี่จันนะคะ มาเต้นรำด้วยนะคะ ขอบคุณคุณลาวคำนะคะ ขอบคุณคุณบัวเงินนะคะ ขอบคุณคุณวันชัย ขอบคุณทุกท่านนะคะ ที่กดไลค์ให้นะคะ ไปอีกเครื่องนึงนะคะ หนูนาไม่รำแล้วนะคะ เป็นทางคนถ่าย ขออนุญาตถ่ายคลิปนะคะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ อือฮึ